ไม่ใช่
นะครับ
ธงน้อยลูกบ้านใหญ่
ครับผม
มวยมันวันศุกร์จะกลับมานัดแรกพฤหัสและก็ศุกร์ที่4และ5มีนาคมแต่ว่าได้ยินแว่วๆว่า12มีนาเรามีรายการ
ครับผม ครับ
เจอกับคู่ปรับเก่า
ครับโยพี่โยธินทีเอฟเอกรุ๊ปครับ
ขุนเข่าคำชะโนด
ครับผม
นั่งอยู่ทีเด็ด99ก็เลยโยธินทีเด็ดเฉยๆ
<laughs>
<laughs> ติดเป็นไงบ้างครั้งแรกชกกันมาต้องบอกว่าเบียดมาก
ครับ เดี๋ยวครับ
นะคู่ขี้สูสีสุดท้ายเราปาดหน้าเข้าไป
ครับเป็นรองครับพี่ล็อกครับนะ
พลิกเราชนะแล้วไฟท์ที่จะเจอกันวันที่12มีนาคมเนี่ยความพร้อมแล้วก็ในเรื่องของความกดดันความกังวลอะไรมีไหมน้อง
ก็ ไม่กังวลครับก็เตรียมตัวมาเรื่อยครับ
แข็งไหมโยธินจังหวะล็อกในเขาแข็งไหม
ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ
แข็งเลยใช่ไหม
ครับผม
แข็งพิกัดที่ชกกันครั้งนี้เท่าไหร่ครับน้อง
127ครับ
127เท่ากัน
ครับผม
ครั้งที่แล้วล่ะครั้งที่แล้วน้ำหนักเท่าไหร่
พี่เขาต่อให้2 ปอนด์ครับ126 กับ 128
อ๋อครั้งที่แล้วเขาต่อให้เราชนะครั้งนี้ก็เอาวัดเท่าๆกันไปเลย
ครับมาไปเลยครับ
ตั้งเป้าอะไรไว้บ้างครับหลังจากที่มวยสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้แล้วจากนี้ไปปี64เนี่ย
ก็ปีนี้จะตั้งใจแล้วครับตั้งใจ
ค่าตัวรับไว้สูงสุดเท่าไหร่ครับก่อนหน้านี้
ซ้อม ก็6-7 หมื่นนะครับ
6-7 หมื่น
ครับผม
ก็ปีนี้ถ้าจะให้ดีก็ขึ้นเป็นมวยเงินแสนซะนะ
ครับครับ
อยู่ในเป้าหมายอยู่ในแผนไหม
ครับผมก็อยากเป็นมวยเงินแสนเขา
คิดว่าเกมการชกกับพี่โยธินไฟท์ที่2เนี่ยในวันที่12มีนาคมนี้เนี่ยเราคิดว่าเกมมันจะออกมาในรูปแบบไหน
ก็ผมว่าน่าจะสนุกครับ ครับผม
การเตรียมตัวการฟิตซ้อมเราเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมไฟท์นี้
ก็ไปสู้เขาพี่แกเลยครับ
สู้เข่าเลยใช่ไหม
ครับ
แต่มวยรูปร่างเราได้เปรียบเขาเยอะ
ครับผม
วงในเวลาจังหวะแทงทีต่อทีเรามันก็ดูชัดเจนนะ
ครับผม
ใช่ไหม วันนั้นที่ชนะเราชนะเขาลูกไหน
ลูกขยันครับครับผม
ลูกขยันลูกเดินลูกตื้อ
ครับผม
ซึ่งทางโยธินเองเขาก็รู้สึกคาใจเหมือนกันนี่ใช่ไหมฝั่งเขาก็คาใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็มองว่าเขาก็น่าจะชนะเหมือนกัน
ครับ
แล้วครั้งที่2ที่เจอกันนี่เรามีแผนมีอะไรที่จะไปสู้นอกจากเข่าแล้วมีอะไรพิเศษไหม
ก็ เตรียมไปทุกลูกอะครับ ไปสู้กับพี่แกครับ
ไฟนี้ปั้มกับใครบ้างครับน้อง
ก็เยอะแยะเลยครับข้างหลัง <laughs> ลำน้ำมูลครับ
ข้างหลังเวียบเลย เห็นลงนวมกับยอดเหล็กเพชรด้วย
ใช่ครับ
โอ้ได้ความแข็งแกร่งเลย
ครับ
หนักไหมยอดเหล็กเพชรมันหนักไหม
ครับไม่ต้องพูดถึงครับ
ไม่ต้องพูดถึงนะ เจอมา
ขอแค่โดนนะครับ
ขอให้โดน
ครับ
โอเค อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ธงน้อยลูกบ้านใหญ่แล้วก็ FC ทีเด็ด99 ครับในฐานะที่เราซ้อมอยู่ที่นี่
ครับก็ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับทุกไฟครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับน้อง
ครับผม
12 นี้ขอให้ย้ำชัยได้ครั้งครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ